ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของชิงแชมป์โลกในขณะนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ยืนยันชัดเจนกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทางสหพันธ์โลกนะครับ เพราะว่าอยู่ระหว่างของการวิเคราะห์นะครับ ผลดีผลเสียประโยชน์ที่จะได้รับ หรือก็งบประมาณในการลงทุน เพราะต้องใช้งบประมาณลงทุนมากนะเราก็ขอเวลาในการที่จะต้องมาทบทวนในเรื่องของ ผลดีผลเสียผลได้ผลลัพธ์อะไรมันจะคุ้มกันไหมกับการลงทุนที่เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็รวมทั้งการต่อรอง เรื่อง bidding หรือว่าเรื่องสิทธิประโยชน์บางอย่างกับสหพันธ์โลกนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในช่วงของการพูดคุยกันหารือกันต่อรองกันนะครับ แล้วก็สรุปวิเคราะห์กันนะครับ ก็คิดว่าน่าที่จะคงไม่น่าจะ เกินเดือนเมษายนก็น่าจะต้องรีบนะครับ เพราะว่าทางสหพันธ์โลกก็เร่งรัดมานะครับ เราก็เราเองเราก็ก็ต้องก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ เพราะว่ามันใช้งบประมาณมากนะครับงบประมาณมาก เราก็ต้องลำพังแต่สมาคมเนี่ยคงไม่สามารถจะดำเนินการได้ ก็ต้องขอหารือในเชิงนโยบายกับทางผู้ที่รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ กระทรวงการ ท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ดูดูแลรับผิดชอบหลักในเรื่องนี้อยู่ ก็คงจะต้องขอหารือกันอีก สัก ระยะหนึ่งนะครับ